รีวิวผล control หรือว่าผลโอเปโอเปของทัฟฟาก้าดีวอเตอร์ลอนะครับ <laughs> เต็มยศเลยนะครับก็จะมี skill อะไรบ้างและใช้ยังไงบ้างนะครับโอเคเราไปดู skill ของผล control พร้อมกันเลยครับผล control นะครับมีทั้งหมดห้า skill นะครับผลนี้เป็นผลระดับอ่าสีแดงๆเลยจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไร mythic ใช่ไหมไอผลเนี้ยนะครับมันเล่นโคตรยากนะครับเพราะว่าทุก skill นะครับมันจะต้องใช้ใน room เท่านั้นนะครับ skill หนึ่งก็คือตัว Z นะครับตัว Z ค้างนะครับ room นี่ โคตรเบียวเบียวรอนะ room ถ้าเราไม่กาง room นะครับเราจะใช้ skill ไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่กดค้าง room ก็จะเล็กนะครับเดี๋ยวใช้ให้ดูตอน room เล็กๆกด room เล็กๆอ่ามันจะแค่นี้ครับแต่ถ้าเรากดค้างนะมันจะกว้างเงี้ย room อ่านะครับต่อมานะครับ skill skill หนึ่งก็เป็น skill ที่ใช้ได้ตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะครับก็คือตัว X นะครับกดตัว X ค้างปุ๊บเราจะหยิบสิ่งของนะครับที่อยู่ภายใน room นี้นะครับและโยนใส่ศัตรูได้ครับแมว สี่พันแปดสิบสี่ทำไมแรงจังวะเอาตัวอะไรนี่ต้นไม้นี่ดีปะตัดชับอ่าโยนมาโยนใส่มันแวว <laughs> โยนได้หมดอะทุกอย่างที่อยู่ในเนี้ยแม่งหยิบโยนได้หมดอะไอ้หินต้นนั้นมามาดิมานะ <laughs> และเอฟเฟกต์มันอลังการด้วยนะดูนะมันเหมือนแบบนิวเคลียร์โอ้ดูดิ <laughs> เป็นควันไปเลยปั๊บโยนไปดิโดนกูแน่ไอเวน <laughs> โอเคต่อไป skill ที่สามนะครับตัว C นะครับกดใกล้ๆมอนนะครับฟับนี่นี่นี่สับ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 แล้วก็กระแทกออกไป <laughs> โคตรเท่นะครับอ่ะอันนี้ room หมดแล้วครับ room จะมีเวลาด้วยนะครับเอาใหม่นะครับ skill ที่สามเมื่อกี้นะกลาง room กันนะครับกดอีกทีนะครับปั๊บแล้วก็คลื่นกระแทกนะครับสามพันเก้านะโอ้โห skill แรงๆตอนนั้นเลยเนาะต่อไปนะ skill teleport นะครับตัว F นะครับโอ้โหมาร์ทแม่งสองร้อยห้าสิบนะครับกดตัว F เอ้ยเราจะไปตรงไหนก็ได้นะครับใน room เรานะครับเราไปได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะขึ้นบกลงอะไรไปได้หมดเลยครับนี่นี่ภายใน room เนี่ยนะครับ room อ่าแล้วกด teleport ไปปุ๊บไปได้หมดเลยครับ cooldown ประมาณเออวิกว่าๆสองวินะครับไปได้หมดเลยไปไหนดีตรงนู้นป่ะดูดิเพราะฉะนั้นนะเวลา พี พี นะครับพยายามอยู่ใน room ไว้ครับ <laughs> เราจะ warp ได้แบบว่าดังใจเลยครับปั๊บนี่ไปได้หมดอะต้นไม้ปะล่ะดูดิก็เท่ <laughs> โอเคต่อไปเป็น ulti ของเราแล้วนะครับ Gamma Rush นะครับอ่าเดี๋ยวต้องใช้ให้ดูหลายๆตัวหน่อยเนาะอ่ามอนมาแล้วครับ room เฮ้ยแหมกูเบี้ยวจังวะแล้วกดตัว V นะครับ Gamma Rush นะครับโอ้โหเป็นไงโอ้โหดู ulti เป็นไงแล้วก็กระแทกสองหมื่นห้าโดนทุกตัวที่อยู่ใน room นะครับ skill เมื่อกี้นะฮะกลาง room เล็กๆแล้วกันปั๊บอ่าแล้วใช้ ulti ปั๊บหมุนนี่เห็นชัดไหมโอ้โหเป็นไงเราแบบฟันฟันแล้วก็แทกออก คนที่อยู่ในนี้โดนหมดนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ulti โคตรเท่เลยนะเป็น ulti ที่แบบว่าเท่มากเลยครับทวน skill อีกทีนะครับ skill หนึ่งนะครับก็คือกาง room เนี่ยครับต่อไป skill ที่สองนะครับกดตัว X นะครับเราจะหยิบสิ่งของใน room เนี่ยครับทุ่มใส่ศัตรูได้อ่าประมาณนี้นะครับหยิบอะไรก็ได้นะครับหยิบหินหยิบดินหยิบทรายหยิบหญ้าอะไรครับทุ่มได้หมดเลยนะครับ ต่อไป skill ที่สามนะครับกดตัว C ครับใกล้ๆเป้าหมาย มันจะแยกเป้าหมายออกนะครับ แล้วก็ กระแทกหน้าหรอ <laughs> นะครับต่อไป skill ต่อไปนะครับตัว F นะอ่าเราจะ teleport ไปใน room ครับปั๊บไปตรงไหนก็ได้ครับ teleport ไปเลยครับอันนี้พี่ใช้ room เล็กๆนะครับจะได้เห็นง่ายๆเวลาสาธิต skill นะครับปั๊บ อ่าแล้วก็ต่อไปครับ ulti ครับ Gamma Rush นะครับกดตัว V ปั๊บอ่าเราจะ ฟัน แล้วก็ กระแทกออกไปนะ <laughs> skill นี้มันหมันเขี้ยวเดี๋ยวมันมันดีนะ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปบ๊ายบาย